วันนี้นะคะครูก็จะมาเฉลยโจทย์จากแบบฝึกหัดหนังสือ Combinatorics ของสอวนนะคะ มาเริ่มกันที่ข้อ 17 ในแบบฝึกหัด 1.1 ค่ะ โจทย์บอกว่าต้องการสร้างจำนวนเต็มบวกที่มี 4 หลักจากตัวเลข 0 ถึง 9 โดยให้มีค่าอยู่ระหว่าง 4,500 และ 9,500 จะสร้างได้กี่จำนวน ถ้าเลขแต่ละหลักซ้ำกันไม่ได้ ในที่นี้นะคะเรามีตัวเลขอยู่ 10 ตัวได้แก่ 0 1 2 3 4 5 6 7 8 และ 9 ซึ่งต้องการนำมาสร้างเป็นจำนวนเต็มบวกที่มี 4 หลัก แสดงว่าเราเนี่ยจะมีช่องให้ใส่จำนวนทั้งหมด 4 ช่อง แต่ในข้อนี้นะคะ โจทย์มีเงื่อนไขว่าจำนวนที่สร้างเนี่ยจะต้องมีค่าอยู่ระหว่าง 4,500 และ 9,500 ซึ่งครูเนี่ยจะแยกออกเป็น 3 กรณี กรณีที่ 1 คือจำนวนที่อยู่ระหว่าง 4,500 และ 5,000 กรณีนี้นะคะ ถ้าเรามีช่องว่างให้ใส่จำนวน 4 ช่อง ในหลักแรกที่เป็นหลักพันจะเป็นได้แค่ 1 ตัว คือเลข 4 ค่ะ ต่อมาในหลักร้อยนะคะ ซึ่งหลักร้อยเนี่ยเรากำหนดว่าจำนวนอยู่ระหว่าง 4,500 ถึง 5,000 แสดงว่าตัวเลขที่จะอยู่ในหลักร้อยเนี่ยจะต้องเป็นเลข 5 6 7 8 และ 9 แสดงว่าในหลักร้อยจะสามารถใส่ตัวเลขได้ 5 ตัว หลักถัดมา หลัก 10 นะคะ ในเมื่อหลักพันเป็นตัวเลขไปแล้ว 1 ตัว หลัก 100 เป็นตัวเลขไปแล้ว 1 ตัว ซึ่งโจทย์กำหนดว่าถ้าเลขแต่ละหลักซ้ำกันไม่ได้ แสดงว่าหลักที่ 3 คือหลัก 10 เนี่ยจะนำตัวเลขที่อยู่ในหลักพันและหลักร้อยมานับอีกไม่ได้ ดังนั้นจากตัวเลข 10 ตัวจะเหลือตัวเลขให้เลือกเพียงแค่ 8 ตัว เช่นเดียวกับหลักหน่วยค่ะ จะเหลือตัวเลขให้เลือกเพียง 7 ตัว ดังนั้นวิธีในการสร้างจำนวนที่อยู่ระหว่าง 4,500 และ 5,000 จะสามารถสร้างได้ 1 คูณ 5 คูณ 8 คูณ 7 เท่ากับ 280 วิธี ต่อมากรณีที่ 2 นะคะ กรณี 2 ครูให้เป็นจำนวนที่อยู่ระหว่าง 5,000 และ 9,000 จากตัวเลข 10 ตัว นำมาเรียงสับเปลี่ยนเป็นจำนวนที่มี 4 หลัก ซึ่งจำนวนนี้อยู่ระหว่าง 5,000 ถึง 9,000 แสดงว่าในหลักพัน เป็นเลขอะไรได้บ้างคะ เป็นเลข 5 เลข 6 7 และเลข 8 ซึ่งในที่นี้นะคะ เราจะยังไม่นำเลข 9 เนี่ยมาอยู่ในหลักพันก่อน จะแยกไปอีกกรณีหนึ่ง เนื่องจากจำนวนในกรณีที่ 2 จะเป็นจำนวนที่อยู่ระหว่าง 5,000 และ 9,000 แสดงว่าหลักพันจะเป็นจำนวนได้ 4 จำนวน ต่อมาในหลักร้อย เป็นได้ทั้ง 10 จำนวนไหมเอ่ย ไม่ได้ เพราะว่ามีจำนวนที่อยู่ในหลักพันไปแล้ว 1 จำนวน แสดงว่าจาก 10 ตัวเนี่ย จะเหลือให้เรียงสับเปลี่ยนในหลักร้อยแค่ 9 ตัว ถัดมาหลัก 10 จาก 10 ตัวเป็นหลักพันไปแล้ว 1 หลักร้อยไปอีก 1 ดังนั้นเหลือให้เป็นหลัก 10 อีก 8 ตัว และเป็นหลักหน่วยอีก 7 ตัว ดังนั้นในกรณีที่ 2 นะคะ จะมีวิธีการ ดังนั้นในกรณีที่ 2 นะคะ จะมีวิธีในการเรียงสับเปลี่ยนในการสร้างจำนวนเนี่ยทั้งหมด 4 คูณ 9 คูณ 8 คูณ 7 เท่ากับ 2016 วิธี มาต่อกันที่กรณีสุดท้าย กรณีที่ 3 คือจำนวนที่อยู่ระหว่าง 9,000 และ 9,500 จากกรณีก่อนหน้านะคะ ครูยังไม่ได้คิด จำนวน ที่ขึ้นต้นด้วยเลข 9 ดังนั้นในกรณีที่ 3 หลักพันเป็นได้เพียงแค่ตัวเดียว คือเลข 9 ต่อมาหลักร้อย หลักร้อยนะคะ เนื่องจากเรากำหนดให้เงื่อนไขในกรณีนี้เป็น 9,000 ถึง 9,500 แสดงว่าตัวเลขในหลักร้อยเนี่ย เป็นได้แค่ 0 1 2 3 และ 4 เป็น 5 ได้ไหมเอ่ย เป็น 5 ไม่ได้ เพราะว่า 5 เนี่ย ถ้าเกิดว่าเป็น 5 จะกลายเป็น 9,500 หรือว่า 9,500 กว่าๆ จะไม่ได้อยู่ระหว่าง 9,000 และ 9,500 นะคะ หลักร้อยสามารถใส่ได้ 5 จำนวน ต่อมาในหลักสิบ เนื่องจากมีตัวเลขที่อยู่ในหลักพันและหลักร้อยไปแล้ว 2 ตัว จึงเหลือตัวเลขให้ใส่หลักสิบอีกแค่ 8 ตัว และใส่ในหลักหน่วยอีก 7 ตัว ดังนั้นในกรณี 3 นะคะ จะมีวิธีการเรียงสับเปลี่ยนตัวเลขทั้งหมด 1 คูณ 5 คูณ 8 คูณ 7 เท่ากับ 280 วิธี ซึ่งโจทย์นะคะต้องการวิธีทั้งหมด ครูจึงจะนำวิธีที่ได้จากกรณี 1 บวกด้วยกรณี 2 บวกด้วยกรณี 3 ค่ะ ดังนั้น จะสร้าง จำนวน ได้ทั้งหมด จากกรณี 1 คือ 280 กรณี 2 คือ 2016 และกรณี 3 คือ 280 เท่ากับ 2,576 วิธี ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการเฉลยโจทย์แบบฝึกหัดที่ 1.1 ไว้เจอกันต่อแบบฝึกหัดต่อไปค่ะ